กะ จุกะ สวัสดี FC พังสายฝนรามบอยชาแนลทุกคนทุกท่าน อันนี้ก็อยู่กับหลวงพี่เนาะ เราก็ มาตัดต้นกล้วยนี่ ก็ขอบพระคุณ โยมต้นเนาะโยมต้นของเรา ได้บริจาคต้นกล้วยและต้นพร้าวที่สวนบ้านนาเนี่ย
รัตนะครับรัตนะ
สวนบ้านนารัตนะเนาะ สวนบ้านรัตนะเพื่อนหลวงพี่เองเนาะ ก็เพื่อนสนิท เซียวกันนะบอกง่ายๆ <laughs> พาทีมงานของเรามา ตัดต้นกล้วยกับพี่ตั้ม ควานตั้มควานนัดควานดำ แล้วก็ หลวงพี่โดง บอ ก็มาตัดต้นกล้วย ก็เยอะแยะเนาะ ก็ เงินทอง FC ไอ้คะแนน FC ให้มาก็นี่แหละเติมน้ำมันมา เอาต้นกล้วยเอานี่แหละแล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกชนิด เกี่ยวกับน้องช้าง นี่เราทีมงานแล้วควันดำของเราก็ กำลังขึ้นเนาะเราขึ้นเนาะควันดำก็เป็นคน จัดเก็บ ควันดำก็เดินกลับไปกลับมา คนอยากได้มอไซค์เขานี่ <laughs> ควันตั้มอยากได้มอไซค์นี่ เอ้ยตั้ม โก้เห็นกาแฟหลวงพี่เฮีย นี่เนาะทุ่งนา เหมาะ บรรยากาศก็โอ้ สุดยอดร่มรื่นเนาะ นี่ ฮะ ยัง นี่ก็เป็นบ้าน สวนเนาะ บ้านเราเนาะ ก็ มา เที่ยว ใครจะมาก็มาเด้อนี่ผมจะไอ้หลวงพี่จะพามานี่ นี่ บรรยากาศแบบ หรูหรานิดนึง แล้วก็จะมีทะเล โอ๊ตมีสระน้ำริมน้ำ นี่น่าอยู่ไหม FC จ๊ะ น่าอยู่ไหม แล้วก็เป็น ที่พักที่กินสมัยหลวงพี่เป็นฆราวาส ก็มาเที่ยวกับเพื่อนก็มานอนกินนี่ นี่เป็นบ้านของครู หรือว่าคุณลุงเนาะนี่ เป็นบ้านของคุณลุง อาจารย์ประจันเนาะ ก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้ เป็นทุ่งนาบ้านสวนเนาะ นี่ เป็นชิงช้า ก็เริ่มปลูกต้นไม้ นี่ก็เป็นพวกไม้ธรรมดาเนาะ เป็นไม้ธรรมดาที่เอามาทำกัน ลุงก็เอามาทำไว้นั่งเล่น นี่ ดูบรรยากาศ นี่ โอ้ปลาเห็นไหมนี่ น้ำใสแจ๋ว ดูมือ บรรยากาศสุดยอด ที่นั่งเนี่ย รู้ๆอันนี้ก็ทีมงานของเรา ก็ขึ้นเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ จะกลับ อันนี้ควันโอ้ควันเราถอดเสื้อแล้ว ควันดำของเราถอดเสื้อแล้วเนาะ
แต่เขาบอกอยากได้แล้วผมมาสร้างสมมุติ
เขาบอกอยากได้เหรอ เขาว่าพวกมาสร้างสุกมกนะ ตำได้เขาลูกพี่เฮียเนาะ ฉันยังไม่หมดเลยนี่มะม่วงสวยๆก็มีเนาะ นี่แต่ว่า FC กินไม่ได้หรอกนี่
แกว่าเวลานั้นหา
เอาแม่มาเก็บแม่
บัดบัวกินบ่ได้เด้อนั่น
เอาอันนี้มาเก็บเอาหน่วยใหญ่ๆนี่
มีแต่ซื้อกิน เอาตำนั้นถุงนี่นี่
อันนี้ <laughs> มากับพระกับเอาไปอยู่ได้ นี่เดี๋ยวน้องตั้มจะเก็บ เอาเลยนะ ข้างหลังลูกใหญ่ๆเลือกเอาลูกใหญ่ๆเลยเก็บมาเลย
มานี่ครับคุ้มเกินคุ้มครับสมราคามาไกลอยู่นั่น ได้ทุกอย่าง
มาต้นกล้วยนี่โอ้
ได้ทุกอย่าง
เอาไปทุกอย่างวะหลักหอดบัก
กับตำรวจจับอีก
<laughs>
ไปจอดอยู่หน้าด่านยังวัสดุเนาะ มีคน
นี่ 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 นี่เห็นไหมนี่ เออ สุดยอดเลย FC เอ้ย น้ำลายแตกปากแล้วเดี๋ยวตำมา เออ นะ มันเยอะอยู่ มันอันนี้ เนี่ย คือเป็นเด็กไงสัน เออ เก็บให้เขาแน่ เออ นี่ นี่เห็นไหม เออ บรรยากาศเนาะ ทุ่งนาของเรา
เปิดพุงไล่เขาเบิ่งเนาะ ขี่รถหนีเนาะ พุงไล่เนาะ ว่าแต่คนแม่ม่านเนาะ เออ ว่าไปตัดกงไม้เห็นผู้สาวเปิดพุง
พี่ อันนี้พี่สายฝนมาเฮ็ดอยู่วัดบ่เด่นมาปั่นอันนี้
บ่ได้มาแล้ว บ่ได้มา
เราเป็นอยู่บ้านเราแล้ว
เนาะ ใครรักใครชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เดี๋ยวทีมงานของเราก็เสร็จ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดี ฝากช่องมุนหลงหน่อยนะ บ๊ายบาย
ผมด้วยนะครับ
เป็นบ้าแล้ว ควานดำเป็นบ้าอกหักอะ อกหักหลายวันแล้วนี่